โอ้ น้ำก็กินแล้วเอาอีกทีแล้ว
พัด ไป ไปต่อนะเขา
เอาให้ลงไปเลยทีเดียวอะ ได้ไม่ต้องยิงต่อ เอาอีกทีอีกทีอีกที
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้พัดเก่งมากลูก
เอาอีกทีแล้ว
เอาให้ลงเลยไป อุ้ยเกือบลงอ่ะ
อีกทีอีกที
เก่งมากเก่งมากพัดเยี่ยมเลย มาน้องเพน
เอา ดีนะ
โอ้ย เอาให้ลงเลยนะแค่นั้นเอง เก่งมากเพนเก่งมากลูกเยี่ยม เยี่ยม
เอาไปวิ่งรอบสนามกลับมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ตีแก้กดไฟเลย
เยี่ยม
โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก
เย้ย
เอ้ยเกือบเลยเนี่ยเอาใหม่ เอาใหม่เกือบลงเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
3 รอบนี่
อ่าฮะคราวหน้าให้มันเหลือสักสองเนาะ นะถ้าใกล้ๆนะเอาให้ลงเลยนะลูก
ที
อีกทีนึง
ที อุ้ยเอาอีกสองทีอีกสองที
เดี๋ยวก็จะค่อยๆปรับเรื่องน้ำหนักได้ไปเองนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งออกครั้งแรกค่ะ อ่าฮะเอาให้ลงเลยนะลูก เยี่ยมเก่งมากเลยโอ้โหเก่งมากออกครั้งแรกอย่างนี้เก่งมากนะลูก เก่งค่ะเก่ง